ทดสอบดู ว่าทักษะการเล่าแกโอเคอยู่ป่ะ
ไม่น่าจะขำนะคนแคระเนี่ย
เอาดิ
จำได้ไหมที่เราไปตั้งแต่นครยันกรุงเทพอะมีแต่เรื่องอีนุชคนแคระ
จริงเหรอ
ขี้ปิ้นเลยอะ
เห็นพี่อำโทรไปถามอยู่ <laughs> ได้ข่าวว่าอุ้มคนแคระเหรอ
นครไหนวะ
ไม่รู้ไอ้นี่มันไปเล่ามา
นครไหน
ถามว่า
งานศพ
ตอบว่าอุ้ม
อ๋อมึงไม่ได้ไป
อ๋อ
งานศพแม่พี่ปู
พี่แม่อ๋อ
แม่งทั้งคันไม่มีใครคุยมีกูคุยอยู่คนเดียว คนแคระขนาดเล่าแบบไม่ค่อยรู้เรื่องจำอะไรไม่ได้เลยนะแม่งฮาชิบหายเลยเฮียคิดได้ไงวะ
เออ ไม่ได้คิด
มึงแบบเบอเหลออะ
ไม่ใช่กูหลับอยู่ แล้วก็เหมือนกับมีเด็กก็มายืนเกาะตรงเก้าอี้กูว่าเออหลับอยู่ก็สักพักก็อุ้มมันขึ้นมานั่งบนตักกูว่าเออเด็กก็ตัวแน่นๆเนอะ เด็กก็นั่งมองอย่างเงี้ยนั่งมอง แต่หลับนะก็มองทำไมวะก็ไปมองสักพักเฮ้ย กูบอกเฮ้ยมันแค่แล้วกูสายตาแรกกูมองคนบนรถเขาคนบนรถว่ายืนอย่างเงี้ย มองแบบอุ้มคนแคระทำไมอะความที่อายกูจับอีคนแคระป้อมๆลงไปตั้งที่เดิม
เฮ้ยโจเมื่อกี้ผมไป
จับไปตั้งที่เดิมเลยเหมือนกับคนแคระก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่มึงจะปล่อยกูอุ้มกูทำไม
มันก็ไม่สะกิดเรียกมึงอะ
ไม่นั่ง ขาสองข้อขาแขนสองข้ออะใส่เสื้อกั๊กจำได้เลยผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
เนื้อแน่นแบบป้อมๆมาโอ้จับมาตั้งสักพักกูนั่งหลับนั่งมองไงอีกคนก็ยืนโหนมองอุ้มทำไมวะกูยืนของกูดีๆจะอุ้มกูทำไม
ประเด็นคือมึงก็อุ้มเขาไหวเนาะ
เออยกฮึบทำไมเด็กอ้วนนั่งแน่นจังกูก็นั่งตัวก็แน่นมากสักพักเหี้ยเอาไปตั้งที่เดิม
พอกูตั้งที่เดิมอะมือไม่ก็เกาะบ่อย
มันเกาะที่สูงไม่ถึงเกาะข้างๆตั้งกูเถอะ
โอ้ยน้ำตาไหลเลยอะฮะ
หลังจากนั้นนะกูเจอคนแคระกูไม่กล้าใกล้เงียบแล้วเป็นคนแคระผู้ชาย
มึงเข้ามาแบบเยี่ยมจะอุ้มกูทำไม
ก็เหมือนกันนั่งอุ้มทำไมแต่ไม่พูดไงอุ้มทำไมนักหนาอีกคนบนรถก็ไม่งงอมยิ้มกันทั้งคันเลยอีสัตว์พอตั้งได้กดออดกูลงใต้นะยังไม่ถึงโรงเรียนเลย
โอ้ย
ตอนอุ้มไม่ขำแต่ตอนเอาลงไปตั้งไงรถก็วิ่งอยู่เอามือเอื้อมไปเกาะบอกแกมันคงคิดว่า
โดนด่า ถึงบ้าง
โอ้ยเหนื่อย
น้ำตาไหลเลยกู